คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับชุดรายการลักไทยและผมกันจันยาวุฒิวัน ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อให้เราทุกคนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของความเป็นไทยครับ และช่วงแรกของรายการเก็บมาเล่า ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนบ้านครัวครับ แต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ชุมชนบ้านครัว เป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์และผ่านความท้าทายมาอย่างยาวนาน ร่วมรบในสมัยสงครามเก้าทัพในนามกองอาสาจาม จนได้รับพระราชทานที่ดินจากรัชกาลที่ 1 เพื่อตั้งครัวเรือนบริเวณป่าไผ่ทุ่งพญาไท ปทุมวัน ราชเทวี ริมคลองแสนแสบ เป็นชุมชนมุสลิมเชื้อสายจามที่อพยพมาจากกัมปงจามประเทศกัมพูชา ปัจจุบันที่นี่ยังคงเป็นแหล่งที่มีการผสมผสานระหว่างศิลปะร่วมสมัย วิถีชีวิตชุมชน การทอผ้าไหม และอาหารที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ชุมชนบ้านครัวเนี่ยมีมาตั้งแต่ปลาย ของกรุงศรีอยุธยาซึ่งการเสียกรุงครั้งที่สองนะครับก็มีการอพยพชาวจามบางส่วนนะครับมากับกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ทางกรุงธนบุรีนะครับ ก็คือช่วงของแถวแถวคลองบางหลวงนะครับชุมชนก็จะเป็น มัสยิดต้นสนนะครับ พอหลังจาก สมัยกรุงธนบุรีแล้วเนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายมา ตั้งเป็น ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เกิดเหตุการณ์ซึ่ง มีการสู้รบกับพม่าในสงครามเก้าทัพนะครับชาวจามบางส่วนเนี่ยนะครับก็ถูกเกณฑ์ เข้าร่วมกองทัพของรัชกาลที่1ในการสู้รบในสงครามเก้าทัพกับพม่านะครับ ประมาณปีพ.ศ.
2428 นะครับ ซึ่งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประมาณสัก2 ปีเอง นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ย เราได้รับชัยชนะนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 1 ก็เลยพระราชทานที่ดิน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือที่อยู่ที่บ้านครัวเนี่ยนะครับ ให้เป็นรางวัลในการทำสงครามร่วมสู้รบในครั้งนั้นด้วยนะครับ
คือเราเป็นชนชาติจามหรือสมัยก่อนเรียกว่าพวกจำปาละเป็นอาณาจักรหนึ่งอยู่ในเวียดนามเป็นจักรที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเหมือนคล้ายๆอยุธยาสุโขทัยนี่แหละ แล้วก็มันก็ล่มสลายไปอะไรแต่เราเป็นแขกจามที่อยู่ทางด้านฝั่งเขมรอยู่ปากแม่น้ำโขงก็เลยนำวิธีการทอผ้าไหมหรือว่าภูมิปัญญาการทอผ้าไหมที่เขมรละมาเอามาทอที่นี่เพื่อเป็นคล้ายๆทำหากินนะทอเสร็จก็ขายกันในหมู่บ้านมั่งคนต่างถิ่นมาซื้อไปขายมั่งก็เริ่มทอกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5มาเรื่อยๆใช่ไหมเวลาทอมันก็สมัยก่อนจะเป็นกี่กระทบทอกว่าจะได้แต่ละผืนแต่ละผืนก็ช้านิดนึงเดือนอาจจะได้ประมาณสัก 2-3 ผืนแต่ทุกบ้านทอผ้าไหมหมด แล้วก็มันก็มีส่วนหนึ่งเวลาทอแล้วมันเหลือแล้วก็รวบรวมกันแล้วก็นั่งเรือไปขายที่ต่างจังหวัดอาจจะไปที่บ้านแพนเจ้าเจ็ดอ่างทองแต่ก่อนเราจะเดินทางกันโดยเรือ จนกระทั่ง สงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้นก็หยุดไปพักหนึ่งก่อน จนกระทั่งสงครามโลกเสร็จลงเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มมาทอผ้ากันใหม่ก็แบบเดิมทอก็ใช้กันในหมู่บ้านมีคนต่างคือผ้าไหมเนี่ยโอเคเราจากอิสลามเรานุ่งแล้วจะมีพวกชนชาติมอญเราก็รู้อยู่พวกมอญเนี่ยเขาจะนุ่งสโลงแล้วจะมีผ้าบางทีก็พายเรือมาที่นี่แล้วก็มาซื้อไปจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มทอผ้าใหม่คุณจิมก็เข้ามาแต่การเข้ามาไม่ได้เข้ามาดุยๆเดียวเข้ามาที่นี่คือคุณจิมเนี่ยท่านรู้จักกับพระเจ้าพระวงศ์เธอพระเจ้าภาณุพันธ์ยุคนซึ่งบ้านท่านอยู่ตรงใกล้ๆในชุมชนบ้านครัวอะไรนี่แหละเพราะท่านเป็นศรีไทยด้วยกันอะไรด้วยกัน ก็มานั่งคุยกันอะไรกันมันก็มาเยี่ยมเยียนกันแหละหลังจากสงครามโลกก็มานั่งกินกันชากาแฟอะไรกันแบบนั้น ก็ได้ยินเสียงกี่ทอปักปักปักแกก็ถามว่าอันนี้อะไรเขาบอกว่าในนี้เขาทอผ้าไหมกันคุณจิมก็เลยเดินเข้ามาดู ถ้าก็ซื้อผ้าบางส่วนไปแต่ก่อนเลยทอผ้าสโลง นะผ้าสโลงกับผ้าขม้าเนี่ยต้นเดิมของเราทอผ้าสงผ้าขม้าแล้วก็ผ้านุ่งจูงกระเบนในสมัยนั้นก็ทอกันแบบนี้แหละที่ขายกัน ถ้าก็ซื้อพวกนี้ไปแล้วก็ไปขายที่อเมริกามันก็ขายได้ที่มันขายได้คือว่าผ้าเราที่ไปมันแปลกผ้าไหมนี่มันจะมันเงาแล้วมันจะเป็นลวดลายที่แปลกในนั้นในยุคนั้นคือไม่มีผ้าอะไรที่มันจะแปลกตรงนี้พอท่านไปท่านก็ทำค้าขายประมาณสักปีหรือ2 ปี และกลับมาตัดสินใจเปิดบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยขึ้น ประมาณปี 2494 นะครับก็ตั้งเป็นกรมขึ้น แล้วก็ให้เราบ้านครัวเนี่ยเป็นคน ทอผ้าให้กับทางจีนแต่การที่ทอผ้าสรงผ้าขม้าอะไรพวกนี้ไปให้คงไม่มีขายไม่ได้ท่านก็เลยมีดีไซเนอร์มาออกแบบออกเป็นผ้าหลาเรียกผ้าพื้นผ้าริ้วผ้าตาอะไรพวกเนี้ยเพื่อจะเป็นชุดสากลแต่เสื้อผ้าแบบสากลผ้าไหมทั่วๆไปเนี่ยนะมันก็หมดแหละพูดง่ายๆแต่ลายที่จะออกเนี่ยจะแตกต่างที่นั่นจะออกลายใหม่ตลอดเวลาจะคล้ายเป็นคอลเลกชันแต่ละปีครับซึ่งลายผ้าบ้านเราเนี่ยจะแตกต่างกับที่อื่นไป อันนี้เป็นลายเกล็ดเต่าของเราดั้งเดิมเราทำมาตั้ง100 กว่าปีแล้ว เราก็พูดแล้วว่าเป็นลายเกล็ดเต่าที่มันไม่ได้เหมือนกับเกล็ดเต่าทั่วๆไปที่คุณอาจจะไปเห็นตามที่สุนทรบาชีก็ทอเกล็ดเต่าหรือมันอาจจะไปทางสุรินทร์หรือไปทางภาคอีสานก็จะมีทอเกล็ดเต่าอันนั้นก็จะทอเป็นสี่ตะกอ แต่ของเรานี่มันพิเศษเราได้ถ่ายทอดมาจากทางบอลโบราณเราเป็นผ้าสองตะกอซึ่งบอลบอกให้สองตะกอทอผ้าเกล็ดเต่านี่คือผ้าสองตะกอ ภูมิปัญญาแต่ละมันไม่เหมือนกันอย่างสุรินทร์ก็เป็นเขมรกับมันใช่ไหมสุรินทร์นี่ก็คือเขมรอยู่แล้วเชื้อสายเขมรอยู่แล้วเขาก็เป็นเขมรสุรินทร์เขาก็พูดเขมรเหมือนกันอะไรแบบเขาก็พูดคล้ายๆกับเราเนี่ยอาจจะมีเพี้ยนบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมมันก็โอเคก็เหมือนกับถือว่าเขมรเหมือนกันเชื้อสายเขมรเหมือนกัน เราก็เริ่มทำมาจากปี2494มาเรื่อยๆก็ทอมาทอมาก็ทอทำเสร็จแล้วก็ส่งจิมส่งจิมทำเสร็จก็ส่งจิมส่งจิมจะไปส่งอื่นไม่ได้เพราะเรามีการสัญญาผูกขาดกันว่าผ้าไหมบ้านครัวเนี่ยจะไปส่งอื่นไม่ได้เห็นไหมก็มีประมาณ 7-8 ตระกูล ที่ทอผ้าส่งจิม ก็ทอกันมาก็หลายปีอยู่ทั้งพ.ศ. 2010อ่ะ คุณจิมหายไป พอหายไปปุ๊บมันก็ไม่มีออเดอร์สั่งมาจากทางบริษัท ใช่ไหมแล้วอย่าง บ้านไหนที่เขาทำแบบว่าไม่มากอย่างที่ที่บ้านที่ทำมาก ก็ เลิกไปบ้างพอลูกๆเขาเรียนกันจบเขาก็ไปทำงานอะไรกันดีๆก็เลิกกันไปแต่มาที่เนี่ยเราสืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยประมาณ130กว่าปีแล้ว
ในช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้งานศิลปะจากภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา เป็นการทำพวงมโหตรครับ แต่พวงมโหตรคืออะไร เดี๋ยวเราไปฟังน้องมะเหมี่ยวและน้องไนซ์ให้ความรู้เรากันดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนคงสงสัยเหมือนผมเลย พวงมโหตรคืออะไรครับ
พวงมโหตรนะคะ เราจะใช้กันเรียกในภาษากลางค่ะ ส่วนทางภาคเหนือค่ะ เราจะเรียกว่าตุงค่ะ หรือว่าตุงไส้หมูค่ะ ทางภาคเหนือนะคะ วันมหาสงกรานต์ค่ะ ก็จะนำตุงนะคะ ไปประดับตกแต่งเจดีย์ทรายกันค่ะ ที่เกาะในวัดค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่ามโหตรล่ะครับไนซ์
พวงมโหตรค่ะก็คือพวงอุบะที่เอาไว้ประดับกับฉัตรค่ะโดยจะผูกติดกับลูกมโหตรก็เลยเรียกรวมๆว่าเป็นพวงมโหตรนั่นเองค่ะ
มะเหมี่ยวแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าตุงล่ะครับ
ทางภาคเหนือค่ะ ก็จะใช้ประดับตกแต่งค่ะ อย่างในอดีตค่ะ ก็จะใช้รวงข้าวค่ะ สืบต่อกันมาค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ
ครับ งั้นเรามาดูวิธีการทำพวงมโหตรกันดีกว่าครับ วิธีการทำทำยังไงบ้างครับ
ค่ะเราจะนำกระดาษนะคะ กระดาษแก้วขุ่นค่ะ
ครับผม
เราจะนำกระดาษมาตัดค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ขนาด 15 คูณ
อืม
15 นิ้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ จากนั้นนะคะเราได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ
ครับผม
แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เป็นสามเหลี่ยม
โอเค เป็นสามเหลี่ยมไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ๆทบหนึ่งนะครับปึ๊บ
ค่ะ จนเราได้อีกทบหนึ่งค่ะ จนเราได้4ชั้นค่ะ
โอ้เหมือนคนไอติมเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดค่ะ เราจะ
แล้ว พับทั้งหมด3ชิ้น
ใช่ค่ะ 3สีค่ะ
อืม โอเค แล้วก็เริ่มตัด
ค่ะ ขั้นตอนการตัดนะคะ เราก็ตัดจากด้านปลายค่ะ เป็นการตัดสลับฟันปลาค่ะ เว้นด้านปลายไว้นิดนึงค่ะ ใช้กรรไกรตัดค่ะ
อืม นี่คือให้คว่ำเข้าหาตัวก่อนใช่ไหม
ตัดด้านไหนก็ได้ก่อนค่ะ
โอเค
ตอนหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเราก็จะคลี่กระดาษออกค่ะ
อืม ครับ
โดยที่ออกเป็นชั้นๆนะคะ เรียงจากทางด้านล่างสุดค่ะ ก็จะคลี่ง่ายกว่าค่ะ
อ้าวเละเทะเลย
ดึงกระดาษออกทีละชั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยคนมีศิลปะกับไม่มีศิลปะนี่ทำงานต่างกันจริง
ค่ะพอเราที่ได้ครบ3แผ่นแล้วนะคะเราก็จะมีเข็มค่ะร้อยด้ายค่ะด้ายของเรานะคะก็จะผูกไม้ไว้ที่ปลายค่ะกันลื่นออกค่ะ
ครับ อืม งั้นเราผมขอแอบรวมพลังเลยแล้วกัน
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> เอาของใครก่อนดีของผมขี้เหร่สุดต้องมาอยู่ข้างในสุด
แรกเราก็จะใช้เข็มนะคะทิ่มไปตรงกลางค่ะแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็ชั้นสุดท้ายค่ะชั้นที่3ค่ะจากนั้นก็ดึงเข็มขึ้นค่ะ ค่ะก็ได้แบบนี้ค่ะ ก็จะใช้ด้ายนะคะที่เราผูกไว้ตั้งแต่แรกค่ะมัดที่ปลายไม้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะเป็นตุงอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
อืม โอเค ในช่วงสุดท้ายนี้ครับก็อยากให้มะเหมี่ยวและไนท์เนี่ยช่วยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยครับว่าเราจะรักษาวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามรวมถึงภูมิปัญญาเหล่านี้ให้คงอยู่สืบไปได้ยังไง
ค่ะศิลปะนะคะที่เราอย่างที่บอกไปค่ะศิลปะไม่ตายตัวค่ะเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายๆอย่างค่ะอย่างการตัดกระดาษอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการฝึกสมาธิในตัวด้วยค่ะ
ครับ แล้วอย่างไนท์ล่ะ
นอกจากการฝึกสมาธิแล้วค่ะก็นำไปต่อยอดในเรื่องของการทำอาชีพได้อีกค่ะอย่างเอาไปทำเป็นโคมไฟก็ได้ค่ะหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้เพื่อทำเป็นพวงมโหตรรูปร่างแบบนี้
ต้องขอขอบคุณมะเหมี่ยวกับไนซ์มากครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้กันในวันนี้นะครับไม่ใช่แค่งานฝีมือและภูมิปัญญาครับแต่สิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นก็คืองานศิลปะจะอยู่เหนือกาลเวลาก็ต่อเมื่อเราสามารถปรับเข้ากับยุคสมัยและการเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ
วัฒนธรรมด้านอาหารมีความแตกต่างกันไปตามภูมิภาค ฉะนั้นเสน่ห์ของอาหารจึงไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่อาหารถือเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญ ไม่แพ้ด้านภาษาและการแต่งกาย ที่สะท้อนรากเหง้าของผู้คนในแต่ละท้องถิ่น เฉกเช่นบ้านครัว ชุมชนมุสลิมแขกจามใจกลางกรุง ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานยาวนานกว่า 200 ปี ที่นี่ยังมีอาหารโบราณ แกงส้มเขมร และบอบอสะแดก อาหารคาวหวานที่ขึ้นชื่อแห่งชุมชนบ้านครัว
ในเรื่องของอาหารบ้านครัวเนี่ยก็ บางอย่างเนี่ยเป็น signature เลย นะครับ อาหารบ้านครัวเนี่ยมีการสืบทอดมาก็คือรุ่นสู่รุ่น ก็คือไม่ได้จดเป็นตำราหรือจดเป็นอะไรตรงนั้นไว้ แต่นิดนึงตรงบ้านครัวเนี่ย คล้ายๆจะแบ่งโซนกันนะครับโซนทางด้านฝั่งเหนือเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญถนัดของทางด้านผ้าไหม นะครับ ทางด้านของ ฝั่งเหนือด้านตะวันออก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจิมทอมสันก็เข้ามาทางด้านฝั่งนู้นนะครับจนกระทั่งมาเจอกับการทอผ้าไหมของบ้านครัวก็เป็นสีสันตรงนั้นไป นะครับอีกส่วนหนึ่ง ของทางบ้านครัวเนี่ยอาหารเนี่ยส่วนมาก คนที่มีความรู้และเชี่ยวชาญทางด้านนี้ จะเป็นชุมชนบ้านครัวทางด้านของตะวันตกซะส่วนเยอะ นะครับซึ่งถนัดการทำอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงส้มเขมร ซึ่ง แกงส้มตรงนี้มีเสน่ห์ตรงที่ว่า เราไม่ได้ทำกันเพื่อการขายนะครับเป็นงานบุญงานสำคัญจริงๆถึงจะมีแกงส้มเขมรอันนี้ทำขึ้นมาซึ่งแกงส้มอันนี้ไม่ ที่แตกต่างกว่าที่อื่นเนี่ยก็คือเราไม่ได้ใช้ ส่วนผลิตของซึ่งเป็น ส่วนผสมของแกงส้มเพียวๆนะครับมี ของแกงเผ็ดผสมไปด้วยนะครับแล้วก็ผักชนิดต่างๆที่ใส่ไปนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ไม่เหมือนกับที่อื่นก็คือแกงส้มที่อื่นเนี่ยอาจจะใช้ปลาใช้กุ้งนะครับแต่ว่าของทางบ้านครัวเนี่ย ใช้เนื้อติดมันนิดๆมาเคี่ยวจนกระทั่งเนื้อเนี่ยนุ่ม นะครับก็เป็นก็เรียกว่าแกงส้มเนื้อหรือแกงส้มเขมรไป
ความนิยมของแกงส้มนั้นกระจายอยู่ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแต่ในละภูมิภาคของแต่ละประเทศนั้น แกงส้มยังมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมีทั้งรสเปรี้ยวอมหวาน แต่สำหรับแกงส้มเขมรของแขกจามบ้านครัว นับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น ถือเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านครัว ที่บอกเล่าเรื่องราวยุคสมัยที่มีมานาน
ในส่วนของอาหารพื้นถิ่นเนี่ย นอกจากแกงส้มเขมรแล้วก็จะมีพวกซัมเบิลนะครับเป็นภาษาของทางเขมรจามนะครับเขมรจาม ก็มีข้าวยำเขมรบอบอเฮอพวกผัดพริกขิงผัดพริกขิงเนี่ยก็จะใช้ส่วนผสมของกุ้งเป็นหลักนะครับแล้วก็พวก เครื่องแกงมาผัดก็ค่อนข้างจะหากินยากอยู่พอสมควรนะครับนอกจากจะสั่งทำพิเศษหรืองานพิเศษขึ้นมานะครับ ในเรื่องของอาหารหวานนะครับก็จะมีพวกบอบอสแดก พวกถั่วหลากชนิดเนี่ยมาคั่วรวมกันนะครับแล้วก็ผสมกับกะทิ
บะบอสะแดก แล้วใช้ถั่วเขียวซีกอะ มาคั่วกับกระทะให้มันแบบ ออกเกรียมๆแต่ไม่ใช่ว่าไหม้นะแบบว่าให้หอม แล้วเราก็ เอาไปใส่เอาไปต้ม พอถั่วนิ่มแล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป ใส่ข้าวเหนียวพอข้าวเหนียวบานหน่อยแบบเป็นตาไอ้เนี่ยตาตั๊กแตนหมดเนี่ย เราก็ใส่สาคู แล้วเราก็ตั้งไว้สักประเดี๋ยวแล้วก็ เอาน้ำตาลปี๊บใส่ แต่ต้องใส่ให้ได้ประมาณของมันอยู่ ได้รสชาติแล้วเราก็ทำน้ำกะทิราด ใช้หัวกะทิอ่ะคนแล้วก็ใส่เกลือ เหมือนข้าวเหนียวพวก ข้าวเหนียวเปียกอะไรพวกนี้ แต่มันจะหอมถั่วนะเพราะถั่วเราเอาไปคั่วก่อน
คนที่เข้ามาเที่ยวบ้านครัวเนี่ย ก็จะมาถามหาพวกนี้แหละว่ามีแกงส้มไหมมีขนมพวกนี้อยู่ไหม ของเราเนี่ย พยายามจะสืบทอดตรงนี้อยู่สืบทอด ตำรับหรือว่าสูตรตรงนี้ไว้ให้ลูกหลานนะครับ
วัฒนธรรมทางด้านอาหารทำให้เกิดวิถีชีวิตแบบผสมผสาน แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพระหว่างเชื้อชาติ และสะท้อนถึงการเรียนรู้วัฒนธรรมของอีกฝ่าย เข้าใจถึงพฤติกรรมการถ่ายทอดหรือแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ให้อยู่ร่วมกันตามบริบทของชุมชนได้เป็นอย่างดี
ช่วงศิลปะบำบัดในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำเรซิ่นดอกไม้ครับช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านความคิดสร้างสรรค์ทำให้เรามีสมาธิและยังบำบัดจิตใจได้อีกด้วยแต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
เดิมทีคิดว่าจะทำเล่นๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า พยายามหารายได้ให้ตัวเองยังไงก็ได้นะคะ พอทำไปทำมาแล้วรู้สึก ช่วงโควิดคือหลายคนก็เครียดนะคะ ด้วยสภาวะที่มันกดดันแล้วก็รายได้ที่มันตกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเครียด แต่พอเราได้ลองทำเรซินไปเรื่อยๆ แรกๆเราก็ตั้งใจจะทำสนุกๆหารายได้เสริมอะไรเนี่ยค่ะ แต่พอทำไปทำมาแล้วรู้สึกว่า เออ การอยู่กับงาน handmade อะค่ะ การอยู่กับดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามพวกนี้มันก็ช่วยบรรเทาความเครียดของเราได้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราจดจ่อแล้วก็มีสมาธิกับการทำผลงานค่ะ จิตใจเราจะโฟกัสกับการทำงานเรซินมากๆ ช่วงที่เราฟุ้งซ่านมันก็จะช่วยให้เรา จดจ่อแล้วก็มีสมาธิกับงานของเรามากขึ้น ซึ่งเรามองว่ามุมนี้น่าจะเป็นมุมที่สามารถช่วยคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน ก็เลยทำการตัดสินใจเปิดคอร์สนะคะ พอเปิดคอร์สนักเรียนที่ได้เรียนมาเนี่ยผลตอบรับก็ดีมากๆหลายคนเข้ามาก็หลากหลายรูปแบบค่ะ บางนักเรียนบางคนมาเพื่อที่จะเรียนเพื่อไปต่อยอดอาชีพนะคะ แต่ว่านักเรียนบางคนเขาก็เรียนเพื่อที่จะบำบัดตัวเอง เคสของเราที่มีความ แตกต่างกันมากก็คือจะมีเด็ก 5 ขวบค่ะ มีเด็ก 5 ขวบคนหนึ่งคือคุณแม่ส่งมาเรียนเพราะว่าน้องสมาธิสั้น ซึ่งเวลาเรียนน้องเขาก็จะแบบไม่มีสมาธิเพราะว่าติดโทรศัพท์ค่ะ แต่ว่าช่วงที่ให้น้องมาเรียนเนี่ยในระยะเวลา 2 ชั่วโมง น้องจดจ้องกับผลงานของตัวเองมากๆ เพราะว่า น่าจะด้วยกับสีสันลวดลายต่างๆของดอกไม้ด้วยค่ะ การที่เด็กอยู่กับจอบ่อยๆ บางทีแสงสีฟ้าต่างๆ มันมีผลกระทบต่อสายตาของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว แต่พอเขาได้มาอยู่กับธรรมชาติ ถึงแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆ น้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นสีสันของดอกไม้ต่างๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาผ่อนคลาย ละทิ้ง สิ่งที่เป็นหน้าจอได้ อีกเคสหนึ่งนะคะ จะเป็นคุณยายวัย 60 ปี แกบอกว่าแกเหงาด้วยค่ะ แกเหงาซึ่งบางที ทำแต่งานเดิมๆมาหลายสิบปีแล้ว ก็อาจจะทำให้รู้สึก ท้อแท้ แต่พอได้มาเริ่มกับอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มตัวชิ้นงานใหม่ๆ ก็ทำให้เขารู้สึก พร้อมที่จะลุย มากขึ้น พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปค่ะ สำหรับคนที่สูงอายุนะคะ สูงวัยบางที การอยู่กับอะไรเดิมๆ หรือว่า อยู่กับเลี้ยงหลานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีสภาพจิตใจก็อาจจะเครียด ซึ่งคิดว่างาน handmade ต่างๆ พวกนี้ก็สามารถตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้นะคะ เพราะว่า งานก็ทำไม่ยากค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ ยิ่งคนที่ไม่สามารถอาจจะไม่สามารถเดินทางได้แล้ว หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เชื่อว่างานเรซินเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ หรือว่างาน handmade ต่างๆ สามารถเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะสำหรับผู้พิการนะคะ จริงๆแล้วก็ยังสามารถนำงานเรซินไปบำบัดจิตใจได้เหมือนกันนะคะ มองว่างานเรซินหรือว่างานศิลปะต่างๆเนี่ย มันสามารถเยียวยาได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนว่าช่วยเยียวยาในด้านไหนบ้าง แต่ว่าการได้อยู่กับมันบ่อยๆ ก็ทำให้มีสมาธิมากขึ้น ทำให้ โฟกัสกับงานที่มันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องการจะเริ่มสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเปิดใจนะคะ แล้วก็ให้งานเรซินที่เป็นธรรมชาติช่วยบำบัดจิตใจของเราค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของรายการลักไทยครับ ที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อให้เราทุกคนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ